สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจารินีปาเดชอายุ 28 ปีค่ะ ตัดหนังหน้าท้องค่ะ ค่ะมีลูก2คนแล้วมันแตกลายอะค่ะ มันหย่อนแล้วก็ไม่กระชับเลยค่ะ ถึงจะออกกำลังกายยังไงมันก็ไม่หายไปค่ะ ไม่เคยใส่เสื้อผ้ารัดรูปเลยค่ะ เพราะว่าถ้าใส่ไปอะมันจะน่าเกลียดอะค่ะ คลอดน้องค่ะ เจ็บกว่าค่ะ ประมาณ2อาทิตย์ขึ้นไปอะค่ะ เริ่มปกติอะค่ะ พอใจมากค่ะ ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ ที่ให้ความสวยได้กลับมาสวยอีกครั้งอะค่ะผ่าตัดหนังหน้าท้องต้องที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์เท่านั้นนะคะ